ายงาน
ยังเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนกังวลกันนะครับหลังจากที่เป็นกระแสข่าวในโซเชียลมีเดียนะครับบอกว่าทางที่นครปฐมและก็ราชบุรี พบว่ามีสุกรนะครับตายลงเป็นจำนวนมาก แล้วก็น่าจะเกิดจากการติดเชื้อ เรื่องนี้อธิบดีกรมปศุสัตว์ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว และวันนี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทีมงาน TNN24 ท่านบอกเลยนะครับว่าขอให้เชื่อมั่นกับมาตรการในการเฝ้าระวังนะครับสัตว์ติดโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสุกรหรือว่าสัตว์ปีกที่อยู่ภายใต้การดูแลของกรมปศุสัตว์ครับ
นายสัตวแพทย์ทฤษฎีชาวสวนเจริญ อธิบดีกรมปศุสัตว์ เปิดเผยถึงกรณีมีข่าวปรากฏในโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าฟาร์มหมูนครปฐมและราชบุรี เกิดโรคระบาดและตายเป็นจำนวนมาก ล่าสุดได้ลงพื้นที่ที่ถูกพาดพิง ผลปรากฏว่าไม่พบการป่วยตายของสุกร ไก่และเป็ด ในฟาร์มที่อยู่ในทั้งสองจังหวัดแต่อย่างใด เนื่องจากที่ผ่านมากรมปศุสัตว์ได้มีมาตรการในการเฝ้าระวังโรคติดต่อในสัตว์ทั้งสุกรและสัตว์ปีกอย่างเข้มงวดอยู่แล้ว และในพื้นที่ดังกล่าว ฟาร์มสุกรและสัตว์ปีกส่วนใหญ่จะเป็นฟาร์มมาตรฐานที่กรมปศุสัตว์ให้การรับรองและตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ
เรามีระบบในการกำกับดูแลการผลิตสินค้าปศุสัตว์ให้ได้มาตรฐาน ตั้งแต่ฟาร์ม โรงฆ่าจนกระทั่งถึงสถานที่จำหน่าย ดังนั้นกลไกในการทำงานดังกล่าวนั้นเนี่ยเรามีขั้นตอนเรามีกฎหมายเรื่องของโรคระบาดสัตว์เพราะเรามีมาตรการในการควบคุมการเคลื่อนย้ายสัตว์จากฟาร์มไปยังโรงฆ่า เพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนเรามีการกำกับดูแลรวมทั้งเรามีการเก็บตัวอย่างตรวจเป็นประจำทุกปี เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องโรคครับ
กรมปศุสัตว์จึงขอให้ผู้บริโภคอย่าได้หลงเชื่อข่าวลือดังกล่าว ขอให้เชื่อมั่นและไว้ใจในมาตรการของกรมปศุสัตว์ในการควบคุมกำกับดูแลฟาร์ม เพื่อให้ได้เนื้อสัตว์ทั้งสุกรและสัตว์ปีกที่ปราศจากโรคติดต่อ ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ
อยากจะให้ผู้ที่รับข้อมูลข่าวสารทางโซเชียลนะครับให้ไตร่ตรองนะฮะแล้วก็กลั่นกรองถึงแหล่งที่มาของข้อมูลนะฮะในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้รับข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เรามีการพิจารณาให้ดีก็จะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยไม่ได้เป็นข้อมูลที่เป็นความจริงแต่อย่างใดครับ
ทั้งนี้อธิบดีกรมปศุสัตว์กล่าวเพิ่มเติมว่า หากเกษตรกรรายใดพบสัตว์เลี้ยงของท่านมีอาการผิดปกติ ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ใกล้บ้าน เพื่อจะได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีต่อไป
ก็มั่นใจได้นะคะว่าตอนนี้เราสามารถที่จะบริโภคทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่หรือแม้แต่สัตว์ปีกต่างๆได้อย่างปลอดภัยนะคะไปดูกันอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างค่ะโดยเฉพาะเรื่องของสิ่งแวดล้อมตอนนี้เนี่ยหลายองค์กรหลายหน่วยงานนะคะก็พยายามที่จะมุ่งมั่นตั้งใจในการทำกิจกรรมดีๆขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยกันลดโลกร้อนแล้วก็อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่ไม่ใช่เรื่องของคนเพียงแค่คนเดียวเป็นเรื่องของคนทั้งโลกล่าสุดนี้ค่ะบริษัท
ครับ ใช่ครับ อืม ใช่
CPALL จำกัดมหาชนก็ขานรับนโยบายนี้เช่นเดียวกันนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยมีโครงการ เซเว่น Go Green ขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีโครงการย่อยตามมา และล่าสุดอีกหนึ่งโครงการดีๆที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ ก็คือการทำให้เซเว่นอีเลฟเว่นหนึ่งสาขาที่เป็นสาขาต้นแบบทาราสแควร์ย่านถนนแจ้งวัฒนะนะคะ ได้เป็นร้านค้าปลีกประหยัดพลังงานแห่งแรกของประเทศไทย และที่เป็นข่าวดีตอนนี้ได้รับการรับรองแล้วนะคะ จากสถาบันอาคารเขียวไทยในระดับแพลตินัมค่ะ
นายสุวิทย์กิ่งแก้วรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัท CPO จำกัดมหาชน ผู้บริหารร้าน 7-Eleven ให้การต้อนรับคณะผู้บริหารการไฟฟ้านครหลวง ในโอกาสเยี่ยมชมร้าน 7-Eleven สาขาทาราสแควร์ต้นแบบร้านค้าปลีกประหยัดพลังงานแห่งแรกของไทย ที่ผ่านการรับรองอาคารตามเกณฑ์มาตรฐานการประเมินความยั่งยืนทางพลังงานและ